ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าคำค่ะ ค่ะป้าคำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าไปซื้อเตี๋ยวเขาเอาก๋วยจั๊บให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันค่ะฝันว่าได้กินเนื้อค่ะ ได้กินเนื้อเนื้อหยังค่ะ คุณป้าเนื้อย่างเนื้อหยังสิบ่
เนื้อย่างเนื้อย่างมันสุกแหน่บ่สุกแหน่มันก็ใส่เขียงให้กินของย่าตัวแล้วย่าเป็นคนสั่งมันว่าถ้ากินมันก็ตัวก็กินที่ล่ะมันก็กินคือกันมันก็กินบ่หลาย
อ๋อ
เจ้าของนั่นกินหลายๆแหน่มันว่าแฮงแต่อันนี้กินหลายๆโลดมันว่า
ค่ะได้กินอิ่มกินเต็มแห้งค่ะ
กินอิ่มกินเต็มนี่ร้านอยู่บ้านหน้านี่บ่ฮู้อายุเขาจักอันร้านไผ่นะ
อืมค่ะป้า
ก็จะแม่นเขาสิถือเลขก็บ่จักเขาสิเบิ่งในคลิปเขาก็สิซื้อเขาก็สิถือบ่จัก
ค่ะป้านี่ฝันว่าได้กินนี่ก็คือมีโชคแม่นบ่ค่ะป้า
แม่น
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณป้าเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะป้าคำสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าคำค่ะค่ะเพิ่นสิฝันจังไดก็ฟังไปพร้อมๆกันกับความฝันของป้าคำค่ะฝันจังไดค่ะป้า
ฝันว่าอยากกินเตี๋ยวไปซื้อเตี๋ยวเขาเอาก๋วยจั๊บให้
อ๋อไปซื้อเตี๋ยวเขาเอาก๋วยจั๊บให้
เขาเอาก๋วยจั๊บให้ก็เลยว่าโอ้ยกูบ่อยากกินก๋วยจั๊บก็ยังว่าอยากกินเตี๋ยวบ่กินก๋วยจั๊บนี่ล่ะเขาว่าเขาคุ้มให้กินก็เลยเอามานี่เอาสองถ้วยเอาสองถ้วยนั่นถ้วยละ40
เขาคุ้มให้กิน อ๋อ
บาทเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าถ้วยละ40 บาทนัวมันก็80พุ่นละเว้ยบ่เอา70เพิ่นว่าสองถ้วยเอา70 บาท
เขาลดให้เขาว่าเอา70
แม่น
อ๋อไปกินอยู่ร้านน้ำบ้านน้ำเมืองเฮานี่บ่ค่ะ
ก็บ่ฮู้ว่าอยู่ร้านใดน่ะนะ
แต่ว่าปรากฏว่าแต่ละไปสั่งเตี๋ยวอะไรกินก๋วยจั๊บ
แม่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็จำคันบ่ได้บ่แม่นคันของเจ้าของ
อ๋อไปผู้เดียวบ่ค่ะป้า
ไปกับหมู่นั่นล่ะ
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่นั่นหมู่เขาก็บ่กินเจ้าของกินผู้เดียวแต่ว่าเจ้าของอยากก๋วยเตี๋ยว
อ๋อหมู่บ่
เขาก็เอาก๋วยจั๊บไหมบัดนี้โอ้ยว่าแม่ค้าก็จะแม่นแม่ค้าจะแม่นอันจะลือเนาะก็เลยว่าอันเฮาอยากก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนี่เฮากินกินกินก๋วยจั๊บนี่ล่ะเขาว่า
แต่ปานนั้นก็ยังคุ้มเฮากินอยู่
คุ้มเฮากินบัดนี้เฮาว่า เฮาเอาสองถ้วยถ้วยละ40 บาทเพิ่นว่าเฮาก็เลยเอาสองถ้วย
ค่ะ
เอาสองถ้วยเพิ่นว่าเอาสองถ้วยคันเอาสองถ้วยนั่นธรรมดามันถ้วยละ 40มันเอาสองถ้วยนั่น70
ค่ะ
บาทเพิ่นว่าบ่80ไดเพิ่นว่าก็เลยว่ามันก็80บ่แม่นลดให้เพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อเพิ่นลดให้
ลดลงแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งเป็น70แต่สองถ้วยนี่มันก็สิ80คันแม่นเฮาเนาะ
ติ 70 แม่น
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่า70
นั่นนะ ธรรมดานั่นซื้อถ้วยเดียวนั่น40
ค่ะ
ก็สิตีตัวเลขให้ก็
บัดนี้ ตัวเลข
720
720 720ค่ะ บาดนี้เจ็ดนี่เป็นหยังคุณป้า
ก๋วยจั๊บนี่
ก๋วยจั๊บ
ก็70 บาทสองถ้วย
70 บาทสองถ้วยศูนย์นี่เป็นหยังเป็นถ้วยบ่
ถ้วยเจ็ดก็70เพิ่นว่า70สองถ้วย70
สองถ้วย 70 720
70 สองถ้วย70 บาทเพิ่นว่า
ค่ะ
207
207ก็ได้
หรือสิเอา207จังซี่เนาะ
207
720หรือ027บ่
027
027
ศูนย์อยู่กลางพ่อใหญ่ว่า
เอาศูนย์อยู่กลางบ่
ศูนย์อยู่กลาง
2
07
07
7
เลขน้อยมันอยู่กลางอยู่แล้วเลขตัวน้อยเลขใต้มันอยู่กลางอยู่แล้วไอ้น้องอยู่เล่นศูนย์อยู่กลางอยู่แล้ว
เลขตายต้องอยู่กลางแม่นบ่
แม่
กลางอยู่กลาง
เลขบ่มีคุณค่าเนาะ
อยู่กลางหมด
เป็นเลขศูนย์ต้องอยู่กลางค่ะ
นั่น
คุณลุงว่า
เอาเลยเอานั่นเลย คุณลุงก็แต่ศูนย์อยู่หน้าแท้แล้ว
คุณลุงเพิ่นว่าบ่ได้อยู่ทางหน้าเนาะศูนย์เนาะ
บ่ได้อยู่ทางหน้า
เพิ่นแปลซอยเนาะต้อง207จังซี่บ่ป้าบ่
แม่น
อ๋อป้ากินเบิดบ่ล่ะสองถ้วยนั่น
กินเบิด
จนเบิดเลย
จนเบิดยังว่าอยากก๋วยเตี๋ยวยังว่าให้กินก๋วยจั๊บนี่
อ๋อ
เจ็ดนี่ก็ถืออยากก๋วยจั๊บ
ค่ะ เพิ่นก็เลยจัดมาให้ทั้งสองอย่าง
จัดมาให้แต่ก๋วยจั๊บนะก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่ให้ก็ยังว่า
โอ้เพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าอันกินให้เบิดกินให้เบิดสองถ้วยก็กินเบิดที่ในอยากเนาะ
โอ้ค่ะ
โอ้ยก็เว้าอยู่ได้แม่ค้าก็จะแม่นมึงจือเนาะก็เลยว่า ได้เว้าให้เขา อันกูอยากก๋วยเตี๋ยวก็มาเอาก๋วยจั๊บให้กูก็เลยว่าเอาก๋วยจั๊บนี่ล่ะบ่ให้ดอกก๋วยเตี๋ยวเขาว่า
เขาคุ้มให้กินมาสิ
เขาคุ้มให้กินเขาคุ้มให้กินก๋วยจั๊บก็สิเจ็ดตัว
เนาะ
แม่น
ค่ะก็เลยป้าก็ตีใส่เจ็ดเนาะ
ตีใส่เจ็ดสองถ้วยนั่นก็สอง
ศูนย์นี่ก็เป็นถ้วย
ศูนย์นี่ก็07นี่
โอ้ศูนย์ก็โอ้เอาเลขศูนย์ใส่ท้ายเนาะ
70 07 นี่ศูนย์ใส่กลางเลยเนาะ
นี่207จังซี่บ่
207
โอ้
ตัวมัน
ตัวมันงามได้นั่น
ค่ะตัวงามบ่ 207
ตัวงาม
เพราะว่าเล็กน้อยมัน
เด็กน้อยมันมักอยู่กลางนะ
เด็กน้อย
06มันก็ยังอยู่กลาง
มีแต่หามมันอย่างเดียวนะ
ค่ะ
หมุนกลับหมุนเอา
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นหมุนเอาเนาะ
กับบ่ได้มือพันแล้วก็บ่ได้มาตีเสด็กได้มื้อคืนกับพันได้กินเนื้อ
อ๋อฝันว่ากินเนื้ออีก
ตัวไปเลยทีเดียว
เออก็ให้โตๆนี่ล่ะจังว่ามันก็ฝันดีอยู่
ให้ 207จังซี่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ฝันดีอยู่
ค่ะ
คืนก็มาฝันดี
มันจะมาหมด
อันนี้ฝันว่าได้กินเนื้อบ่คืน
ฝันว่าได้กินได้อยากก็ยังว่า
มันก็กินมันก็กิน
บัดนี้เนื้อป้าสิตีเป็นตัวใดเนื้อ
อุ้ยบ่ได้ตีเป็นตัวใดแล้วก็คิดว่าเจ้าของฝันเลขแต่คืนวานนี่กับมาตี7นี่ละ 07
ก็ฝันว่าได้กินก็คือสิโชคสิหมานจังซี่เนาะ
แม่น ก็จักสิเข้าเลขผู้ใดน่ะนะจักสิเข้าเลขพ่อบ้านจักสิจังใด
อืม
ก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้
ค่ะ ได้กินเนื้อ
ฝันว่าได้กินธรรมดาฝันว่าได้กินได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะ
ค่ะเทิงฝันได้กินเนื้อเทิงฝันว่าได้กินก๋วยจั๊บ
กินก๋วยจั๊บแล้ว
กินอิ่มกินเต็ม กินก๋วยจั๊บแล้วจังกินเนื้อบ่ป้าบ่
แม่น
โอ้ค่ะ ก็ถือว่าป้านี่ฝันดีแฮงเนาะค่ะเนาะ
ฝันดี
ค่ะเที่ยวนี้เด็กน้อยบ่มาบ่ค่ะมื้อนี้เที่ยวนี้
บ่
มิดซีดีเลยเนาะ
บ่ทันเห็นเด็กน้อยบ่ทันเห็นไผ
ค่ะ
เห็นบ่ตัวนั้นก็ฝันว่าผู้เฒ่าเกียเด็กน้อยมาเอ้ามันก็ไปได้เลย
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ คุณป้ากับฮู้เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
หูเมื่อ
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขคุณป้าเนาะค่ะ ของเพิ่นก็ฝันว่าได้กิน ก๋วยจั๊บเนาะค่ะก็207เนาะค่ะเนาะ
207
เพิ่นว่าสองถ้วยเพิ่นว่านี่เนาะ
สองถ้วยเอา70
ค่ะ
บาทบ่เอา 80อันถ้วยเดียวเขาก็เอา40อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังว่าสิกินสองถ้วย
ค่ะกินอิ่มกินเต็มแห้งเนาะค่ะเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ยังไปสั่งเขาสองถ้วย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะ ค่ะประคำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าไปซื้อเตี๋ยวได้ก๋วยจั๊บค่ะ แต่ว่าประคำก็บ่พอใจเพราะว่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยจั๊บ เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าให้กินโลด เตี๋ยวเอาไว้กินก๋วยจั๊บดีกว่าเจ้าของร้านว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็207ค่ะ207มันที่1กรกฎาคมพศ2568 ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขที่เด็ดอยู่หม่องใด เจคำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ